ตัวต่อไปยาสีฟันตัวนี้ love มากคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะไม่ใช้พลาดมาก ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่แบบ love มาก everything jingle bell เพราะมีอะไรคะมันมี bamboo นะคะดาจำส่วนผสมทุกอย่างของยาสีฟันมาไหมที่พี่พรพูดจำไม่ได้บอกเลยจำไม่ได้เอาตัวหลักๆพอวะ มันมี bamboo นะคะมันเป็นยาสีฟันเดียวที่ผสมน้ำยาบ้วนปากดาจำง่ายๆแค่นี้ค่ะเพราะตั้งแต่ดาขายมาไม่มีลูกค้าคนไหนถามคุณดาคะส่วนผสมมันมีอะไรบ้างคะแล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้างดาบอกว่าพี่คะมันเป็นยาสีฟันเดียวที่ผสมน้ำยาบ้วนปากพี่สามารถพกไปไหนไม่ต้องใช้น้ำอะค่ะถ้าเกิดว่าหาน้ำไม่ได้พี่ก็เอานิ้วป้าย จึ๊กเข้าไปแล้วก็ กัวนิดเดียว ปากพี่ลมหายใจพี่จะหอมขึ้นทันทีเลยนะคะและที่สำคัญใส่แบมบูเยอะมากพี่พรบอกแล้วนะคะเป็นหนึ่งเดียวที่ถ้าเกิดว่าใครบีบออกมาพลิกอุ้ยทำไมน้ำมันเยอะอุ้ยทำไมมันแบบมันคุณคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่มีส่วนผสมของเคมีอะค่ะ การที่เอาน้ำกับเอาสมุนไพรมันตีเข้ากันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะคุณลองนึกดูนะสมุนไพรที่แบบว่าสมุนไพรพอมันตีอะกับน้ำแบมบูน้ำเยื่อไผ่อะค่ะพอมันตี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 รวมกันปุ๊บบางทีมันก็อยู่อย่างเงี้ย มันก็อยู่สมมติหลอดมันตั้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะน้ำกับ ตัวครีมมันแยกออกจากกันอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะใช้เราก็แค่เอาหัวมันขึ้นมา แล้วก็บีบเบาๆแล้วก็ป้ายมันไม่เป็นปัญหาสำหรับดาแล้วสำหรับคนที่จะใช้แล้วรู้ว่าเฮ้ยพอใช้แล้วมันเลิศ หินปูนค่อยๆหลุดอะ กลิ่นปากไม่มีอะฟันขาวขึ้นดายังแบบดูฟันตัวเองทุกวันเฮ้ยฟันขาวขึ้นว่ะ บอกอย่างนี้ค่ะแล้วไปหาหมอฟันนะคะไม่ต้องขูดหินปูนเป็นครั้งแรกในรอบปีทุกปีขูดหินปูนทุกปีค่ะพอไปเจอหมอฟันปุ๊บเอาละขูดหินปูนพอรอบนี้หมอฟันบอกหินปูนน้อยมากค่ะไม่ต้องขูดเลย ใช่ไหมล่ะคะ ก็ลองดูนะคะแบมบูนะคะส่วนผสมของแบมบู หรือว่าน้ำเยื่อไผ่นี่แหละ ใช้ไปเถอะแล้วก็สรรพคุณอะไรต่างๆอะคะมีการพูสะระแหน่ชาเอมสเปียมินว่านหางจระเข้ใบฝรั่งใบบัวบกการบูนใบคอย สมุนไพรไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าไปดูเอง จำไม่หมดขี้เกียจจำเอาที่แบบง่ายๆจำง่ายขายได้เอาแบบผลลัพธ์อะค่ะว่าลูกค้าใช้แล้วเกิดอะไร ลูกค้าต้องการแค่นั้นไม่ต้องเยอะ